กินข้าวเที่ยงกันค่ะพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยสำหรับ ท่านที่บ่กิน หนูนะคะ วันนี้ หนูพุกอบโอ่ง กับยอดผักอีเสียดอ่อน กับยอดกระถินอ่อนนะคะหนูพุกอบโอ่ง จ้ำ จิ้มโอ้ย เนาะ จิ้มกับน้ำพริก แจ่วพริกผงนะคะ อืม ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวกล้องหนึ่ง ที่บอกว่า ขออนุญาต